สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวมาแบ่งปันกันนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ที่ผู้คำนวณคำนวณขึ้นมาณวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศหกสาม นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ท่านผู้ใดนะคะ ที่มีเวลาว่าง จะทำไปพร้อมผู้คำนวณนะคะ เรามาคำนวณไปพร้อมกัน เตรียมปากกาดินสอได้เลยนะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะ อากาศเย็น ผู้คำนวณคำนวณนี้ที่กำลังอัดเทปอยู่นี่นะคะ ก็ตีสี่ นะคะ วันนี้อัดสองคลิปนะคะ อัดตั้งแต่ตีสองนะคะ ปล่อยไปก็เกือบเกือบตีสี่แล้วมั้งนะคะ แล้วก็นี้ก็อัดต่อก็คือตีสี่กว่านะคะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้ปล่อยคลิปนี้ก็จะได้เวลานอนของผู้คำนวณแล้วนะคะ มี ท่านสมาชิกนะคะ คอมเมนต์เข้ามาถามว่าผู้คำนวณนอนหรือยังนะคะ เห็นคลิปลงไปดึกนะคะ นอนดึกประจำเลย อ่ะแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเจียม body เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน ดูแลสุขภาพนะคะทุกๆท่านนะคะ ผู้คำนวณก็พยายามดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการนอนดึกของผู้คำนวณนะคะ มีสมาชิกท่านห่วงนะคะ ก็ต้องต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ คือมันเป็นงานนะที่ผู้คำนวณต้องทำ นะคะ เพราะว่ามี ลูกค้าผู้คำนวณนะคะ บางท่าน ก็อยู่ต่างประเทศ นะคะเอาเวลาที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเขาอยากจะคุย ผู้คำนวณจึงต้องคุยดึกนะคะ แล้วก็มี ลูกลูกค้าที่ประจำนะคะในไทยเรานี่แหละค่ะ นะคะ ก็จะขับรถจากต่างจังหวัดทุกคืนนะคะ แล้วก็จะต้องคุย กันง่วงนะคะ เมื่อส่งถึงบ้านแล้วผู้คำนวณก็อัดเทป นะคะ ช่วงคุยไป ก็ทำสูตรไปด้วยนะคะ พอได้สูตรแล้วก็ เขาเลิกคุยนะคะ เขาถึงบ้านลูกค้าถึงบ้านผู้คำนวณก็ มาอัดเทปให้นะคะ มันเลยดึกทุกวันแล้วก็เป็นกิจกรรมของผู้คำนวณทุกวันเหมือนกันนะคะ สงสารช่วงเช้านะคะ ผู้คำนวณก็ไม่ใช่ว่าจะว่างนะคะ ก็มีลูกค้า โทรเข้ามา ดูดวงนะคะ ตลอดเหมือนกันนะคะจะมีเวลาว่างก็นิดหน่อยก็ทำทำงานบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะเลยไม่มีเวลาที่จะลงสูตรช่วงกลางวันต้องขอประทานอภัยท่านสมาชิกด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะผู้คำนวณทางกลางคืนท่านตื่นมาท่านก็เห็นแล้วนะคะอ่ะ พูดเยอะเลยเรามาทำกันต่อดีกว่านะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าเท่ากับสิบแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกสองเท่ากับสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขเด่นล่างนะคะประจำงวดวันที่อ่าทานโทษเราได้เลขเด่นล่างนะคะสอง สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะก็คือ แปดและศูนย์ เลขที่ออกก็คือสาม แปดเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดล่าง มานะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์ก็เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์ก็เท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกอีกสองเท่ากับสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขเด่นล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือแปดและศูนย์เลขที่ออกก็คือสี่ ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์ล่าง มานะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งบวกห้าเป็นยี่สิบหกแล้วก็สี่หกนะคะ หก บวกอีกสองเป็นแปด เราได้เลขเด่นล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือหกและแปด เลขที่ออกก็คือสี่ หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหกล่าง มานะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดแล้วก็สิบแปดนะคะ แปดบวกอีกสองเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขเด่นล่างนะคะก็คือแปดและศูนย์เลขที่ออกก็คือแปด สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปด ล่าง มานะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกสองเป็นสอง เราได้เลขเด่นล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือศูนย์และสองเลขที่ออกก็คือ เจ็ด ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์ล่าง มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศหกสามนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกสองเป็นสอง เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศหกสามก็คือศูนย์และสองเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่สามสิบธันวาคมพศหกสามนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดไม่เป็นที่ถูกใจท่านนะคะต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ค่ะ อ่าแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกัน ค่ะผู้ที่ต้องการจดสูตรนะคะเราจดสูตรมาจดสูตรด้วยกันเลยนะคะมาดูสูตรกันเลย เห็นไหมคะ โอเคนะคะ สูตรนะคะเราใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองและบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่ง และบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งเท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะบวกสองเท่ากับ x ตัวที่สองเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือตำแหน่งของ หน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะเราบวกกันสองครั้งนะคะและนี่คือตำแหน่งของ หน่วยหลังครั้งที่หนึ่งเราก็บวกกันอีกสองครั้งนะคะเป็นที่มาของแปด แปด สอง สอง นะคะนี่คือที่มาของสูตรนะคะผู้ที่ถามเข้ามานะคะหรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะแล้วก็ไม่ได้ดูสูตรนะคะไม่ได้ดูจนจบนะคะอาจจะไม่เห็นสูตรที่ถามเข้ามาว่าตัวเลขที่ผู้คำนวณนำมาคำนวณนี้เอามาจากตรงไหนนะคะถ้าท่านดูมาถึงตรงนี้ท่านจะทราบแล้วนะคะเพราะว่า ผู้คำนวณนะคะร้อยสูตรจะบอกสูตรทุกคลิปนะคะ ตัวเลขของเรามีที่มาที่ไปค่ะผู้ที่แคปหน้าจอแคปได้แคปหน้าจอนะคะเวลาท่านจะเอาไปดูนะคะหรือจะทำ ไปด้วยกันเนี่ย ท่านจะได้เห็นชัดนะคะจะได้ขยายได้ค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดนะคะ ได้สูตรแล้วมีเวลาว่างนะคะพอที่จะนั่งทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สามสิบธันวาคมพศหกสามนี้นะคะ เราจะได้ไปเที่ยว ต่างจังหวัดกันให้สบายใจนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ